อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมมาหามะอามิน เจ๊ะเห็งนะครับ ก็วันเสาร์นี้นะครับ ขอเชิญชวนนะครับแฟนบอลนะครับ พี่น้องนะครับจังหวัดปัตตานีนะครับ มาชมเยอะๆนะครับแมตช์นี้แมตช์สำคัญนะครับนะ เราจะทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะครับ เพื่อชัยชนะนัดนี้นะครับ
พูดดีว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโม my friend พูดดี อัสสลามุอะลัยกุมครับ ผมซากิรีนะครับ บังซากี้บังซากี้ก็ แมตช์นี้ my friend ว่าไง ก็เชิญชวนทุกคนนะครับ เข้ามาเชียร์พวกเรา เราจะทำให้ดีที่สุด เพราะแมตช์นี้สำคัญมาก แล้วก็ สิ่งสำคัญคือ อยากชนะให้แฟนบอลเห็น เราอยากทำ3แต้มในรอบแชมเปี้ยนลีกให้แฟนบอลได้เห็น แล้วก็ อยากอย่างน้อยอยากบอกให้แฟนบอลได้รู้ว่าพวกเราก็ยังสู้เสมอ เราไม่รู้ว่าโอกาสที่จะ เข้าไปอ่ะมันจะเหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์
เรายังมีโอกาสอยู่นะครับตามทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะครับนะเรายังมีโอกาสอยู่อีก
นะ
3 นัดที่เหลือนะครับทำให้ดีที่สุด
อ่ะ
นะครับโอเค
ใช่ครับ เราจะเอาชัยชนะในบ้านแบบนี้ เอาให้ได้ครับ อยากเชิญแฟนบอลเข้ามาเชียร์ครับ ลุยครับ my friend
ค่อยลุย
โอเค